สอยเป่งๆเหมือนเดิมครับพี่น้อง ครับผม ลงฝูงสอยครับผมพี่น้องไปเรื่อยเหมือนเดิม เบิ่งกันเบิ่งเป็นสอยครับผมอู้ใส่เป่งๆสวยๆเลยครับ แดดเดียวสุดยอดครับผมพี่น้อง สอยเหมือนเดิมครับผมใส่เป่งๆอีกแล้วครับผมพี่น้องสอยเหมือนเดิมครับผมสอยหัวแหลมครับพี่น้อง สอยอีกแล้วครับผมเป่งๆเลยครับผมอู้แบบไงเลยครับผมแม่นี่ นี่ สอยอีกแล้วครับผมโอ้แม่เป่งๆเลยครับผม สอยอีกแล้วครับ ไปครับผมเรื่อยๆสอยครับผมแม่เป่งๆเหมือนเดิม นี่ครับคนบ่ค่อยมาตกปลาเลยครับมื้อนี้อากาศเย็น นะครับสอยเหมือนเดิมครับเป่งๆเหมือนเดิมครับผม นะครับโอ้ตะโกครับผมนึกว่ามันสอยครับผมเป็นตะโกครับพี่น้องเอาไว้ก่อนครับผมสวัสดีครับสวัสดีครับทุกท่านครับที่ชื่นชอบการตกปูหาปลานะครับเนาะ พอกันถ่ายเหมือนเดิมครับผมวันนี้ถ่าย พามายามแรงๆครับผม นี่สายรายงานมาว่าปลาสอยเขากินดีครับพี่น้อง ครับเป็นไม้กระชังมันแพง มันนุ่งบังครับอ่านาทายอยู่ฝั่งมันนุ่งบัง นี่ครับ รู้สึกว่าเสี้ยนเสี้ยนป่ามอมมี่ครับมื้อนี้อากาศมันลมแห้ง แล้วก็เย็นน้ำครับผมแต่ว่านาทายก็มาครับลองมาเฮ็ดวิดีโอให้พี่น้องรับชมนะครับเนาะ ไปครับผมไปรับชมกันนาทายว่านาทายจะมานบ่กับการตกปลาสอยครับผมสอยหัวแหลมครับพี่น้อง ไปรับชมกันครับผม เอาเวิร์งครับผม จังได้ครับกินวอ มากิน สับไม่เหลือครับผมแบบนี้ไม่เหลือครับผมกินทีครับ เดี๋ยวพลาดอีกการกินทีครับผม นะครับสวยเหมือนเดิมครับผม นี่ครับพี่น้องตะขอเป็นของมารุเกียวครับ ศูนย์จุดสาม หาครับหรือเบอร์สามครับผมเป็นเบ็ดซองนะครับเนาะมารุเกียวครับพี่น้อง กวนใส่ใส่สามกรัมเท่านั้นแหละครับ นี่ครับ ไปครับผม เวิ้งกินอีกบ่ครับ มาครับผม
โอ้
เอาเบิ่ง กินบ่กิน
โอ้ย อ่ามีสำรอง
ติดพื้นนะครับ
ไปที่มันมีสำรอง
มาครับอ่ะกินบ่กินครับโอ้ทั้งพื้นเอาแล้วครับผมยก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 อู้ขอบทัดครับผม
นี่ไหนคน
สับเลยครับไม่เหลือครับผมสับเลยครับไม่เหลือ ยกครับผมสอยเหมือนเดิม นะครับมา มา ซอยเป่งๆเหมือนเดิมครับพี่น้อง ไปเก็บเป็นแต้มครับ ไปยาวๆไปครับผม มากิน ทั้งพื้นกินครับกินครับทั้งพื้นเอาละครับผม แตะแตะ ยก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  ยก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 สับไม่เหลือครับผมโอ้ยทั้งพื้นเอาเลยครับผม ไม่เหลือครับผม มา สอยก็แล้วครับผม ลงฝูงสอยครับผมพี่น้องไปเรื่อยเหมือนเดิม กิน แตะแตะแตะยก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 โอ้ยกสูงครับไปปล่อยไว้ผดครับ แตะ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  ซับไม่เหลือครับผมแบบนี้ไม่เหลือครับผม นะครับสอยเหมือนเดิมครับเป่งๆเหมือนเดิมครับผม ซับไม่เหลือครับผมแบบนี้ไม่เหลือครับผมมาแบบนี้ก็ไม่เหลือครับ มา มานะครับผมโอ้โอ้ โอ้ นี่ครับผม คนตกปลาบ่ค่อยมีเลยครับมื้อนี้เนาะโอ้วิ่งครับวิ่ง ซอยครับผมแม่เป่งๆเหมือนเดิม นี่ครับคนบ่ค่อยมาตกปลาเลยครับมื้อนี้อากาศเย็นแล้วก็ลม แห้งครับคนตกปลาบ่มีเลยครับพี่น้องเจ้าหน้าถ่ายฮะบาบอผู้เดียว <laughs> อ้าวครับผมรับชมกันถ่ายไปเรื่อยๆครับผม นะ ยกขึ้นหน่อยหนึ่งครับผม มากิน แต่แต่เขาถึงเอาเลยครับผม ยกสับเลยครับผมอู้ยกสูงครับผม ยกสูงเลยครับผม สอยเพิ่งเดินมั่ง ถึงการบังคับยกครับผมบังคับให้ปลากินยกครับติดปืนเบาๆน้อยๆครับผมพี่น้อง ปลานี้ครับ สอยมันเข้าบ่ สอยอีกแล้วครับผมโอ้แม่เป่งๆเลยครับผม สอยอีกแล้วครับ ไปครับผมเรื่อยๆนี่ครับ ยกขึ้นน้อยหนึ่งครับผมอ้าว สูงผุดครับลงน้อยเดียวครับสามีครับจะยกขั้นครับ แต่ยกยกยก ปางแดงวะยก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 ซับไม่เหลือครับผมแบบนี้ครับผม อืม มาครับมาแล้วครับ มาเบิ้ง ไปยังครับพี่น้องใส่เก่าบ้างครับเนี่ย สอยแล้วครับผมเป่งเป่งเลยครับผมอู้บักใหญ่เลยครับผมแม่นี่ ใหญ่หลีครับผม ไปเรื่อยครับ เหมือนกันครับ ให้ตะกั่วติดพื้นครับผมแล้วยกขึ้นคอนิ้วมือหนึ่งครับผมจากพื้นดิน นี่ครับสามีครับปลาสกินยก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 เอาเลยครับทั้งพื้นเอาเลยครับผม สกินยกส่วนส่วนใหญ่ยกยก ยกยกขอบคุณครับเด้อ แตะบ่แตะมาอีกบ่ แตะบ่แตะ มาบ่มา เจ็บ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 ยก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 โอ้ยกบ่ทันครับ บ่ทันครับพี่น้อง สาเปยครับผมนี่นะครับประการยกขั้นครับผม จะยกให้พี่น้องมั้งครับบังคับบังคับปลาให้กินยกขั้นครับพี่น้อง เบิ่งปลาตัวเบิ่งตัวปลากันครับผม สอยบัวครับสอยเหมือนเดิมครับผมนี่ครับ เทคนิคการเฮ็ดให้ปลากินยกถ้อยครับผม ไปเลยกันครับผม ตัวนึงครับผมพี่น้อง ถ้ายกขึ้นจากที่พื้นประมาณคอนิ้วมือหนึ่งครับบัดนี้ มันการกินมันจะแตกต่างกันนะครับ มันสิเป็นจังหวะถอย ยกถอยครับบัดนี้ครับ บังคับให้ปลายกถอยครับอ่าครับ จมก็เอาครับสำหรับยกถอยครับ ทำเลยครับเด้อ มาบ่สัญญาณชีพ จันจีบมายังครับ อ่าจันจีบมาบ่ครับ มาครับจันจีบมันครับผม ยกถ้อยพี่น้องมึงบ่ครับ จุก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  ยกยกยกจังหวะยกครับผม มึงนะครับเด้อ กระตุกหน่อยไปหน่อย แต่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 ซับเลยครับไม่เหลือครับผม ไม่เหลือครับพี่น้องตัวนี้ออกส่งจมครับพี่น้องเมื่อกี้ ไม่เหลือครับผม ปลาสอยอีกบ่ครับ เป็นปลาสอยใส่เป่งเป่งอีกแล้วครับผมเดี๋ยวรุดครับ <laughs> เก็บเป็นแต้มครับพี่น้องเก็บไว้ก่อนครับ ไม่ครับเอาใหม่ สายเปิดแหนนปวดมันสงสัย ขาดครับ ไม่ครับ เอาไม่เบิ้ง แกะมือบ่ แตะแตะแล้วครับผม มากิน แตะแตะครับแตะ แน่นหรือหนักหนักหรือเบายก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 สับเลยครับไม่เหลือครับผมโอ้ย โอ้ยถ่ายเปิดบางโพดบัตรแล้วที่นี่เอ้า สอยบ่ครับพี่น้องมันจะสอยอยู่ครับ มันจะสอยใส่งามอยู่ครับนี่ โอ้ โอ้ โอ้เป็นปลาพรมครับผมถ่ายนึกว่าปลาสอยเป็นปลาพรมครับพี่น้อง ขอทั้งเหงือกขอทั้งปากครับพี่น้อง <laughs> เอาดีกันครับเอาเอาไว้ก่อนเดี๋ยวตกอีกครับ <laughs> ไปครับผม จมครับ แต่บ่ลึกครับ เอาเบิ้ง แตะแตะอยู่ๆครับ แตะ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 สับเลยครับไม่เหลือครับผมแบบนี้สับไม่เลยไม่เหลือเลยครับพี่น้อง สวยบ่ครับผม กินบางๆเนี่ยนี่ถ่ายมักขนาดครับผม มา สวยเหมือนเดิมครับผมใส่เป่งๆอีกแล้วครับผมพี่น้องสอยเหมือนเดิมครับผมสอยหัวแหลมครับพี่น้อง นี่แหละครับเดี๋ยวเดี๋ยวแซ่บจะได้ครับรุ่นนี้ นี่ครับโอ้โห รุดสามครับพี่น้อง โอ้ตายยาวไปครับยาวไป มีตัวอีกไหมครับผม เหมือนกันครับผม มึงปลายเบ็ดด้วยครับที่มึงปลายขั้นในไพ่ <laughs> เละวะ อ่า อ่าพี่น้องไปมันมวนไปคำๆไปครับผม มาผู้เดียวมันนี้เว่าก็พี่น้องไปสิละ เอาผมเอิงสิกินบ่ครับ ถึงพื้นแล้วยกนิดนึงครับผม มีอาการบ่ครับ อาการมาบ่ครับอาการมาครับผม เจ็บเบาครับ โอ้แพ้เขื่อนครับ แพ้เขื่อนเย็บเย็บจุกๆอยู่ครับแตะแตะ โอ้แตะแตะแตะยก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 สับไม่เหลือครับผมโอ้ยไม่เหลือครับผมถึงพื้นเอาเลยครับ ตะเพียนทองหรือว่าสอยครับผมอาจจะเป็นนาทายว่าน่าจะเป็นสอยครับ เบิ่งกันเบิ่งเป็นสอยครับผมอู้ใส่เป่งๆสวยๆเลยครับ แดดเดียวสุดยอดครับผมพี่น้อง มันมันแล้วครับ ไปครับผมน้ำกันเรื่อยๆถึงพื้นคือกินครับผมถึงพื้นคือเอาครับพี่น้อง ใส่สวยๆเลยครับน้อง นี่ครับ ใส่สวยๆครับ เต็มฝ่ามือเลยครับผม ไปเลยครับผม อ่ะกิน มากิน แตะแตะเย็บเย็บเย็บ สาบไม่เหลือครับผมยกสูงครับแบบนี้ ไม่เหลือครับ ปลาสร้อย มาครับสอยแม่เป่งๆเหมือนเดิมครับผม ไปเรื่อยครับกำถ่ายม้วนๆกันครับผม อ่ะไม่เบิ้งหลุดไปครับเมื่อกี้ผ่านไปครับ แต่ อัพไม่เหลือครับผมแบบนี้ไม่เหลือครับผมกินทียิบเลยครับพี่น้อง กินทียิบเลยครับผมอ่า อ๋อสอยตัวนี้รุนแรงเลย อ๋อ นะครับโอ้ตะโกครับผมนึกว่ามันสอยครับผมเป็นตะโกครับพี่น้องเอาไว้ก่อนครับผม ครับผมพี่น้องครับได้เวลาอันสมควรแล้วครับพี่น้อง ที่ครับ ถึงเวลาให้อาหารปลานิลนะเงียบเลยครับผม นี่ครับเพิ่นให้อาหารปลานิลอยู่ครับ นี่ครับ ให้อาหารปลานิลล่ะรู้สึกว่าปลา แม่น้ำเอาจะบอกคอยมากินครับผม ครับในอาหารปลานิล เงียบแล้วครับ เอ้าถ่ายภาค กลับแล้วครับบัดนี้เบิ่งคนงานเฮาบัดนี้ครับเล็กๆหน่อยพอจะเหลียวแรงครับพี่น้อง โอ้มือหวาปานไหนครับผม นี่ครับผลงานของ เป็นปลาสอยอย่างเดียวครับปลาสอยปลานี่ครับ ส่วนใหญ่เนาะครับ นี่ครับผมผลงาน โอ้มือหวาปานใดกับพ่อแต่เหลียวแรงเนาะครับเนาะ เอาพบพอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ถ่ายลาไปก่อนครับผม สวัสดีครับ